สวัสดีครับผมโค้ชอั๋นบาสอุดรนะครับเดี๋ยววันนี้ จะไป ออก พื้นที่เหมือนเดิมนะครับปฏิบัติภารกิจ แบ่งปันรอยยิ้มให้แก่ผู้ยากไร้นะครับจะเป็นชาวบ้านเป็นตกงานขอแบบมีอายุหน่อยก็ดีนะครับยากลำบากนะครับแจ้งผมได้เดี๋ยวในเขตอุดรนะครับจะลงไปช่วย สนับสนุนนะครับเป็นค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับหรืออาจจะเป็นถุงยังชีพนะครับ ก็ขอฝากติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ จอดหน่อยจอดหน่อยสวัสดี เก็บของเก่าบ่ได้หลายไหม บ่โควิดเนาะเก็บบ่ได้เลยบ่ ครับผมโค้ชอั๋นเด้อน้องจักรีฝากเงินมาให้ใช้ช่วงโควิดรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อ ร่ำรวยเหมือนกันเด้อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ยิ้มสู้โควิดนะพี่เด้อ <laughs> สวัสดีครับตอนนี้ เจอ น่าจะเป็นคนไร้บ้านหรือเปล่า นะครับ พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ครับ
วัด
พี่ครับ
นั่นนะครับ
พี่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ พอดีผมโค้ชอั๋นครับผม ทำภารกิจกับน้องจักรีอยู่ครับ เอาเงินมาให้ใช้ช่วงโควิดครับผม
ครับ
ครับ เป็นไงบ้างพี่ลำบากบ่ ไม่มีบ้านอยู่บ่ได้มานอนนี่บ่ อ่ะผมว่าน้องจักรีโค้ชอั๋นและน้องจักรีนะครับให้เงินไปใช้สองร้อยขอบคุณนะครับ
ไอ้ ไม่เอาชื่อ
พี่ครับ รบกวนเวลานิดนึงนะครับ ผมมีน้ำใจมาให้ครับผม ผมโค้ชอั๋นนะครับพอดีมาช่วยในช่วงวิกฤตโควิดนะครับขออนุญาตอัดวิดีโอนะครับกับน้องจักรีนะครับมาให้สองร้อยบาทเป็นโครงการปันน้ำใจสู้โควิดนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ พี่จะมาร้องลิเก ใช่ไหมครับสู้โควิดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคไม่เป็นไรอันนี้ผมโค้ชอั๋นนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตช่วยเหลือเนาะพี่จะกำลังจะไปร้องอยู่ร้านข้างหน้านี้ใช่ไหมครับพอดีผมเห็นเนาะ
ใช่ ครับ
ดีของโค้ชอั๋นกับน้องจักรีนะครับฝาก สมทบให้น้องกับพี่สองร้อยบาทนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมาก
เห็นความตั้งใจแล้วก็อยากให้แบ่งปันรอยยิ้มสู้โควิดนะพี่เนาะขออนุญาตอัดวิดีโอนะครับพี่นะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณนะลูกนะ
ครับ ได้ครับ
พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชอั๋นครับผม ได้รับบหลับมีด ได้รับบอ
เอามัน
<laughs> ได้เงินยังวันนี้
เอามันกินครับ
ยังไม่ได้เงินเลยบ่ไม่เป็นไร
ผมเขียนลายมือผมเขียนครับ
รับฝนมีดเนาะ
หน้ามือผมมือดี
โอ้ไม่เป็นไรครับผมอ่ะผม
ลายมือผมนี่ครับเขียน
ครับดีแล้วแหละ
สวยไหม
สวยดีครับ เออวาดเขียนภาพสวยดีเนาะนี่เนาะ
ผมจะปริญญาตรีครับ
จบปริญญาตรีด้วยเหรอครับ
ครับ
โอ้สุดยอดไม่เป็นไรพี่ ผม
โอ้ย
ผมโค้ชอั๋นเดี๋ยวผมจะช่วยสนับสนุนกับคุณจักรีนะ
อ่า
อ่าผมให้เงินไว้ใช้สองร้อยบาท ขอบคุณมากนะครับ ยิ้มสู้โควิดนะพี่นะสู้สู้
ผมไม่มีอะไรหรอก
นะขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณนะ
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับนั่งลงก่อนครับ
ครับแป๊บหนึ่ง